อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็มีเว็บไซต์มาแนะนำนะครับ เป็นเว็บไซต์สำหรับการขุดฟรีนะครับ มันมีแผนในส่วนของการขุดฟรีเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์นะครับต่อวันนะฮะก็คือที่มันจะแจกเนี่ยเป็นมูลค่า สี่จุดห้า ดอลลาร์นะครับเป็นแรงขุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ สำหรับแรงขุดตัวนี้นะ แล้วก็ ระดับเนี่ย ในส่วนของเป็นเปอร์เซ็นต์รายได้เนี่ยก็มันจะแล้วแต่ระดับ Silver Platinum อะไรเนี่ยนะฮะ อ่ะผมน่าจะไหวแค่ประมาณระดับ Silver นะ เดี๋ยวจะลองเติมสัก หนึ่งร้อย TRX ดูนะฮะ ก็มีขุด TRX Dogecoin หรืออ่า BNB ด้วยนะฮะ ก็มี Litecoin ด้วยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ส่วนการสมัครสมัครยังไงนะฮะ มีแรงขุดฟรีนะครับ แล้วก็รับโบนัสแรงขุดฟรีทุก หก ชั่วโมงด้วยนะฮะ อ่ะ สมัครยังไงนะครับ ให้ใส่อีเมลที่เราต้องการสมัครไปนะครับ พอ พอใส่เสร็จปุ๊บ มันจะส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ มันจะมีเป็นรหัสของทาง ตัวเว็บให้นะฮะ มันจะส่งไปที่อีเมลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในหน้าเว็บให้ดูนะฮะ อ่ะ พอเราใส่รหัสเสร็จนะครับ กด sign in นะฮะ login นะครับ ปุ๊บ ให้เราแก้ captcha นะครับ สำหรับเว็บไซต์นี้ก็ ลงทุนได้ถ้าว่ากล้าเสี่ยงนะครับ แต่ว่า อ่า แนะนำว่าเล่นฟรีดีกว่านะฮะ เล่นฟรีนะ เชิญเพื่อนก็ได้แรงขุดนะครับ แม้ว่าเพื่อนจะเป็นสายฟรีนะ รู้สึกเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนสมัครอ่ะมันได้แรงขุดฟรีอ่ะ อันนี้ได้แน่ๆนะครับ มันจะได้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของโบนัสทุกหกชั่วโมงเนี่ย ให้มากดรับเอาเองด้วยมือนะฮะ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราต้องการขุดนะครับ ตอนนี้ขุดเหรียญ TRX นะครับ ตอนนี้ได้ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะ แล้วก็เดี๋ยวจะ reinvest ดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็จะได้แรงขุดนะครับ อ่า สอง วี เอช นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับการ reinvest นะ แล้วก็รับโบนัสแรงขุดยังไงนะครับ กดมาที่ตรงนี้นะฮะ โบนัสนะครับ กด get bonus มานะครับ แล้วก็แก้ captcha นะฮะ จะได้หนึ่งถึงห้าเหรียญนะฮะ ไม่ใช่หนึ่งถึงห้าเหรียญ หนึ่งถึงห้า วี เอช นะฮะ มันก็คือ Gigahash นี่แหละ อืม ก็ เป็น Cloud Mining นะฮะ สำหรับใครที่ เคยเล่นเว็บไซต์สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ พวกเว็บฮิปนะ ส่วนเว็บไซต์นี้เปิดมาได้ประมาณ สิบแปด วันนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าเปิดมากี่วันนะ ถ้าพร้อมเสี่ยงก็จัดไปนะฮะ รถไฟไปติ๊กรถบัสเนาะ อ่ะ รถไฟนะฮะ กดไป ได้มา หนึ่ง วี เอช นะฮะ YouTube Review Campaign Earn ยี่สิบ ถึง แปดพัน วี เอช อ่า มียอดติดตามมากกว่า หนึ่งร้อย นะฮะ ส่วนใครมีช่องก็มาลองดูตรงนี้ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นประวัติการ random bonus นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้รู้สึกเหมือนต้องติดต่อทาง Telegram นะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ ถ้าได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำคลิปก่อนละกันนะครับ ส่วนการขุดนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ แรงขุด อ่า สาม unused power คืออะไรวะ อ่า แรงขุดที่เราได้มานี่ต้อง ต้องเลื่อนด้วยนะฮะ ปุ๊บ ให้เป็นแบบนี้นะฮะ มันคือแรงขุดที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเราได้แรงขุดมานะ แล้วก็มาเลื่อนตัวนี้ แล้วก็แก้ captcha นะ แค่นี้แรงขุดเราก็จะทำงานแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะ ส่วนการเติมเงินนะครับ เข้ามาที่ deposit นะฮะ ตัวนี้ก็คือ สี่จุดห้า นะฮะ ที่มันแจกนะครับ สี่จุดห้า ดอลลาร์นะฮะ ผมจะเติมขำๆแล้วกันนะฮะ เอาที่ไหวเนาะ หนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เนาะ ประมาณนี้นะฮะ Open Deposit นะครับ ให้เราก๊อปไปนะฮะจำนวนที่เราใส่ก็ใส่ให้มันตรงกับในส่วนของจำนวนตัวนี้นะฮะ หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ withdraw เอ่อ network fee หนึ่ง น่าจะต้องโอนไป หนึ่งร้อยหนึ่ง นะแล้วก็ confirm ไปนะครับอ่ะ แล้วก็แรงขุดก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฮะ สี่ร้อยสี่สิบหก วี เอช นะฮะ แรงขุดรวมนะ อ่ะ ไปนะครับ เปิดให้มันสุดเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่า เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับยอด Deposit นะ แล้วก็ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เอาลิงก์เชิญเพื่อนจากไหนนะฮะ Affiliate นะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า ลิงก์เชิญเพื่อนนะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เรากด Copy มาเลยนะครับ ส่วนลิงก์สมัครนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะรีวิวการถอนละกันนะฮะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าน่าจะหลายวันนะครับนะ Withdraw เนี่ยใช้ เจ็ดสิบห้า TRX นะฮะ ก็ได้ประมาณวันละสองวันละสาม TRX หรือเปล่านะฮะ ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Silver Plan นะฮะ คำนวณได้นะครับ เดี๋ยวผมลองคำนวณดูนะฮะ สี่ร้อยสี่สิบหก ใช่ปะ เติมไป หนึ่งร้อย TRX อะได้เท่าไหร่ อ่า ประมาณนี้นะครับ หน้าวันละหกดอลลาร์ อ๋อ มันไม่บอกเป็นจำนวนเหรียญนะ มันบอกแค่จำนวนดอลลาร์นะฮะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะรอดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ